ฉะนั้นแล้วถ้าดาวมันเสียหมดทั้งทุกจุดเนี่ยทั้งกระดานนักเรียนพังหมดเลย ทั้งดวงชะตาพังหมดเลยนักเรียนไม่ต้องไปอ่านเลยเสียหายพังหมด มีนะมีเคยดูเหมือนกันบางคนเป็นประสาทแหลกนักเรียน มีข้อสงสัยไหม อาจารย์ครับผมขอสงสัยนะครับทำไมดวงชะตาเมียผมดีดีครับอาจารย์ ดวงชะตาเมียผมดีมากเลยครับอาจารย์ มันไม่เห็นเป็นโรคบ้าหรือเป็นประสาทเลยนะอาจารย์นะ <laughs> ทำไมมันด่าเช้าด่าเย็นผมเหลือเกินอาจารย์ มันบ่นจังเลยอาจารย์ เอาดวงมาดูก็ดวงก็ดีดีเดี๋ยวดวงเมียไม่เคยมีอะไรเสียหายในชีวิตเลยเทิดทูนอยู่บนหิ้งมาก ทำไมมันด่าจังเลยอาจารย์ผมจะเป็นประสาทตายอยู่แล้วเนี่ย <laughs> อันนั้นไม่ใช่อันนั้นเขาไม่เรียกว่าประสาทแดกหรอกนะ อันนั้นเขาไม่เรียกว่าเป็นประสาทแหลกหรอกอันนั้นนะ อันนั้นคือมนุษย์เมียมนุษย์เมีย มนุษย์เมียเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์ของมนุษย์เมียนะ <laughs> แรกๆมาเป็นนางฟ้าแล้วก็เดินเห็นไหมเช็คดวงมาเมียก็ดีดวงชะตาสูงส่งดวงดีมาก เอ๊ะดูเขาข้างตัวเองก็ได้ผัวดีนี่นะไอ้เป็นเราได้ผัวดี ดูดวงมาดีทุกจุดดีทุกอย่าง เอ๊ะแล้วทำไมมันบ่นจังด่าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยด่าแต่ตู เวลาอยู่กับที่คนอื่นนะพูดจาดีมากเลยอยู่กับตูทำไมมันบ่นจังว่าจะเป็นประสาทแหลกอยู่แล้วเนี่ยทุกวันนี้ อันนั้นคือเขาไม่ได้เป็นโรคประสาทหรือเป็นอะไรนะอันนั้นคือเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เมียนักเรียน <laughs> บางทีต้องดูให้ดีว่าเราทำอะไรบกพร่องเช่น กินข้าวไม่ล้างจานไม่เก็บกวาดไม่กวาดบ้านไม่ถูบ้านไม่ซักผ้าไม่รีดผ้าทำกับข้าวไม่เป็นทำกับข้าวไม่อร่อย <laughs> ดูดวงใช้ไม่ได้นวดก็ไม่เป็นเงินก็ไม่จ่ายไม่พาไปกินชาบูไม่พาไปกินหมูกระทะ <laughs> ไม่พาไปกินหมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบ โดนด่านักเรียนนี่มนุษย์เมียอิทธิพลสูงที่สุดบนโลกนี้ <laughs> เอาวันนี้น่าพอแค่นี้แหละนะไป 4 ทุ่ม นอนพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ เก็บคำถามไว้พรุ่งนี้คุยกันใหม่นักเรียน เนาะป่ะนอน ขอบคุณที่ติดตาม หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ <laughs> มนุษย์เมีย อ้าวหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ไปแล้วนะบ๊ายบาย